พี่บ๊วยค่ะ คุณภมร สุวรรณสาครกุลนะคะ จากทางด้านบล.กรุงไทยซีมิโก้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ๊วย
สวัสดีครับคุณนุ้ยแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
วันนี้เสียงชัดเจนมากเลยพี่ <laughs> ค่ะมาดูบรรยากาศตลาดหุ้นไทยกันนิดนึงดีกว่าช่วงเย็นก่อนปิดตลาดพี่มองว่าเป็นยังไงบ้างคะสัญญาณวันนี้
ครับ ก็ยังยืนบวกได้นะครับตามที่
ค่ะ
มีมุมมองไว้ตอนช่วงเช้านะครับที่คุยกับพี่ม่อน นะครับแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้แข็งแกร่งมากนักนะครับคือภาพวันนี้ก็เป็นการประคองตัวบวกแล้วนะครับแล้วก็หุ้นที่ลงมาเยอะ
ค่ะ
ในช่วง ก่อนหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวทางปตท. AOT เนี่ย ตัว CPN อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเริ่มที่จะ rebound กลับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ อย่างตัว ของทางอินทัชเองวันนี้ก็ถือว่า ขึ้นเครื่องหมาย XD ด้วยนะครับแล้วก็บวกสวน
<laughs> ค่ะ
ขึ้นมาได้แข็งแกร่งเลยนะครับวันนี้ก็บวกไป2บาทเลยนะครับสำหรับอินทัชเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าพลิกฟื้นกลับขึ้นมานะครับส่วนตัวที่ฉุดตลาดเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากมีแค่ SCGP Delta แล้วก็
ค่ะ
PTTEP อย่างเงี้ยนะครับก็ปรับฐานลงมาหน่อยแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็ดูแล้ววันนี้ เป็นการยืนบวกนะครับเราก็มองว่าการ rebound น่าจะยังดำเนินต่อไปได้นะครับของเรานี่ถือว่าสวนกับนับตลาดหุ้นเพื่อนบ้านได้ ดีเหมือนกันนะเพราะว่าของเราไม่ได้มีกลุ่ม tech นะครับแต่ว่า
อืม
อย่างของฮ่องกงที่เขาลงแรงวันนี้ก็จะเป็น หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอย่างตัวของ ครับอย่างตัวของหุ้นตัวของหุ้นอาลีบาบาเขาเนี่ยก็ลงทำ low ในรอบ1ปีด้วยนะครับอันนี้ก็
อื ม
เป็นในเรื่องของประเด็นกฎเกณฑ์ การควบคุมหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีแหละนะครับ
ค่ะ
บ้านเราเองเนี่ย คิดว่าต่างชาติเนี่ยจะต้องมาตามยอดฟันโฟเหมือนกันว่า
อืม
ถ้ายังซื้อสุทธิ เขาเริ่มซื้อสุทธิใน เริ่มซื้อสุทธิในตลาดหุ้นเนี่ยต่อเนื่องเหมือนกันนะครับแล้วถ้ายังซื้อต่อเนี่ยก็น่าจะเป็น
อืม
ทิศทางเชิงบวกต่อตลาดหุ้นไทยที่น่าจะยังมีโมเมนตัมการฟื้นตัวได้นะครับ
อืม
ฟิวเจอร์ก็ซื้อนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ขายออกมา หลักพันสัญญาเนี่ยไม่ได้มีนัยยะนะครับน่าจะอยู่ในโทนที่มองว่าน่าจะอยู่ในโทนการฟื้นตัวได้อยู่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะทีนี้มาอัปเดตหุ้นเพิ่มเติมจากช่วงเช้านิดนึงพูดไว้ถึง2ตัวด้วยกันนะคะตัวของ TVO แล้วก็ SCGP ค่ะพี่บ๊วย
ครับตัว TVO เนี่ยนะครับก็ วันนี้ย่อลงมานิดหน่อยแล้วก็ขึ้นไปหาที่35 บาทนะครับราคาก็
อืม
ยังอยู่ใน ช่วงของการฟื้นตัวแหละผมว่ายังพอมีโอกาสที่จะแกว่งขึ้นไปทดสอบตรงบริเวณ 36 37 ได้นะครับสำหรับ TVO นะครับก็เป็นหุ้นที่ผมว่าเป็นหุ้นที่ มีค่าเบต้าต่ำนะครับก็คือไม่ค่อยตามตัวของสภาพตลาดเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับส่วน
ค่ะ
SCGP เนี่ยวันนี้ก็ย่อลงมา ตามที่มองไว้เมื่อเช้าเนี่ยย่อลงมาเป็นจังหวะซื้อนะครับตรงแถวๆนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ
อืม
ก็ตรงบริเวณ 69.5 นี่แหละ
ค่ะ
ย่อมาให้ก็น่าจะมีจังหวะในการรับแล้วก็เดี๋ยวไปรอขายตรง 74-75 บาท
อือฮึ
ที่ให้ความเห็นไว้เมื่อเช้านะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาล่ะอย่างนี้ถ้าไปดูในตัวของ Volume Block Trade กันบ้าง มีตัวไหนที่แบบมีสัญญาณผิดปกติอะไรบ้างไหมคะพี่บ๊วย
ครับ volume block trade วันนี้นะครับก็
อืม
จะมีตัวที่มีเก็งกำไรเยอะๆเนี่ยก็จะมี CHG นะครับ
ค่ะ อา
มานะครับตัวของ โรงพยาบาลเนี่ยก็ วันนี้เริ่มที่จะ กลับมายืนเหนือตรงโซนบริเวณ 4 บาทได้นะครับเดี๋ยวผมดู CHG เนี่ยก็ทะลุขึ้นมาถึง4.10
ค่ะ
บาทเลยวันนี้วอลลุ่มเข้าด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็ยังไงมองแนวต้านตรงบริเวณ4.28 บาทนะครับถ้าปิดยืน4 บาทได้จะมี การกลับตัวได้ค่อนข้างเร็วนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ไหลกลับลงมานะครับ
ค่ะ
ว่าพลิกฟื้นได้ดีครับสำหรับ CHG แล้วก็
เห็นจริง
การกุลเนี่ยวอลลุ่มก็ยังเยอะอยู่นะครับหลักหมื่นสัญญา
ค่ะ
ก็ผมว่ายังแกว่งอยู่ในกรอบ 4.50 บาทถึง5 บาทแหละแต่ก็ยังไม่ได้หมดลุ้นขึ้นไปทดสอบ5 บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวหนึ่งที่วอลลุ่มก็เยอะนะครับ
อืม
ก็คือบ้านปู
บ้านปูค่ะ
นะครับ ผมว่ามันกลับมายืนเหนือ10 บาทได้นะแล้วดูเหมือนว่า
อืม
เมื่อวานที่ไดลูทลงมาแล้วเนี่ยจะพยายามพลิกกลับด้วยนะครับถ้าใคร
ค่ะ อืม
มีอยู่ผมว่ายังพอมีลุ้นฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้ครับ
ค่ะเอาล่ะทีนี้ขอความคิดเห็นในตัวของ TFEX บ้างดีกว่าให้คำแนะนำยังไงดีคะ
ครับ ในตัวของ
อืม
TFEX นะครับแต่ถ้า
ค่ะ
U21 เนี่ยนะครับก็อันนี้เราแนะนำนะครับ สำหรับ ฟิวเจอร์เนี่ยก็ยังเป็น
ค่ะ
เมื่อเช้าให้ย่อ long นะครับก็ถือ
อืม
long ต่อได้นะครับถือ long
ลองต่อ
ได้เพราะว่าอย่างเมื่อเช้าเนี่ยก็ไป
ค่ะ
low แถวแถวโซนที่คุยกันไว้เนี่ยนะครับตรงบริเวณ900ประมาณ915นะครับลงมาย่อ
อืม ค่ะ
long แล้วก็ถือ long ต่อนะตอนนี้922เนี่ยก็ ผมว่ายังถือข้ามวัน ลุ้นต่อไปได้นะครับ
ค่ะ
แนวที่เป็นแนวปะทะใหญ่ๆเนี่ยก็ประมาณ925แล้วก็930แถวๆนั้นนะครับเป็นจุดทำกำไร
ค่ะ อือฮึโอเคและแบบนี้ทองคำล่ะคะพี่บ๊วย
ครับทองคำนะครับก็ ในช่วงสั้นๆเนี่ยตัวของทองคำเนี่ย ยัง ผมว่ายังมีโมเมนตัมการฟื้นตัวอยู่นะครับวันนี้เด้งมาเป็นวันที่5แล้วนะครับถ้ายังยืนตรง
ค่ะ อืม
บริเวณ1784ได้เนี่ย
ค่ะ
ตรงบริเวณ1784 1785 เนี่ยตรงเส้นที่แนวรับ25วันเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่ไม่ทดสอบ
อืม ค่ะ
1,800 อีกรอบหนึ่งนะครับ
อือฮึ
คือจริงๆเนี่ยนักลงทุนกังวลแหละนะครับว่า
ค่ะ
เฟดเนี่ยจะส่งสัญญาณ
อืม
ลดขนาดวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจลงในการประชุมแจ็คสันโฮลเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ช่วงปลายเดือนนี้แต่ว่าพอตัวเลขเศรษฐกิจ ออกมาเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อมันไม่ได้แรงมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวของ นะครับ การระบาดโควิดรอบใหม่เนี่ย สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะส่งผลกระทบอยู่เหมือนกันนะครับก็เลยทำให้
ค่ะ
ทองคำเนี่ยมันเด้งกลับมาเดี๋ยวต้องดูนะครับเด้งกลับมาตรงประมาณ 1,800 เนี่ย
ค่ะ
แล้วผ่านหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยผมว่าก็อาจจะยังแค่เป็นแค่การ
เออ
rebound สั้นๆครับแล้วอาจจะถอยลงมาได้นะครับ
อืม ค่ะ อะได้เลยตอนนี้ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นมุมมองทองคำ
อือฮึ ค่ะ พอดีว่าไปเห็นคำถามจากพี่ๆนักลงทุนที่พิมพ์กันเข้ามาค่ะตอนนี้อยากจะขอแนวโน้มค่าเงินบาทให้พี่บ๊วยดูให้นิดนึงสิคะ
ครับแนวโน้มค่าเงินบาทนะครับ
ค่ะ
แนวโน้มค่าเงินบาทนะครับ จริงๆเนี่ย ตอนนี้กำลังสร้างกรอบอยู่ 33 ถึง 33.5 นะครับนี่เป็นกรอบสร้างไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณ
ค่ะ
วันที่ 10 ที่ผ่านมาแล้วนะครับเพราะว่ายังแกว่งอยู่ตรงนี้รอเลือกทางแต่ว่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่ามาเยอะแล้วเหมือนกันแล้วก็ถือว่ารับข่าวในเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเราสถานการณ์โควิดที่ย่ำแย่ไปพอสมควรแล้วครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ยังไงคิดว่าการจะอ่อนค่าเบรกตรง 33.5 ขึ้นไปเนี่ยซึ่งมันเป็นไฮของปี 2018 ด้วยคงไม่ได้ง่ายนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คงแกว่งอยู่ในกรอบ50สตางค์ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเอาล่ะขอคำถามหุ้นรายตัวสัก2-3ตัวแล้วกันนะพี่บ๊วยมีคำถามนี้ค่ะถามตรงกันหลายท่านเลย
ครับ
BFIT ค่ะหน้าเข้าหรือยังพี่บ๊วยมองว่ายังไง
ครับตัวของ BFIT นะครับ
ค่ะ
BFIT ไม่น่าเข้านะครับตอน
ไม่น่าเข้านะ
นี้ก็ ราคาเด้งมาไม่ผ่าน35
อืม
บาทตรงเส้น200 วันแล้วก็มีโอกาสถอยกลับลงมา31 บาทนะครับสำหรับ BFIT ต้องระวังนะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ
ยังไม่ค่อยดีนะ
ใช่ครับ
อ่า ได้เลยค่ะมีถามถึงตัวของติดบีกริม 48.2 ถือรอได้ไหมคะ
บีกริมติดอยู่เท่าไหร่นะครับคุณหนุ่ย
18.20 ค่ะ
ผมว่าถือได้ครับ
ถือได้นะ
บีกิมน่าจะ bottom out ไปแล้วงบออกมาก็ใช้ได้ด้วยนะครับก็ยังไงเนี่ย
ค่ะ
บีกริมแนวต้านเนี่ยมันอยู่ประมาณ46ครับเกือบ46เนี่ย ถ้าฝากขึ้นไม่ได้ผมว่ายังมีโอกาสที่เราจะได้ หลุดจากต้นทุนตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ ถือหน่อยครับลุ้นหน่อยครับ
ลุ้นหน่อยอ่ะขอโรงไฟฟ้าอีกสักหนึ่งตัวละกัน ถามมาถึงตัว
ผม
GPSC ค่ะ
GPSC นะครับ ทรงเนี่ย ผมว่า เป็นการพักตัวออกด้านข้าง
อืม
นะครับแต่ทรงไม่แย่นะผมว่ายังพอมีโอกาสที่จะฝ่า80
ค่ะ
บาทขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
นะครับก็ยังไงเราดูจังหวะครับแถวๆ78
ค่ะ
บาทเนี่ยน่าสะสมเหมือนกัน นะครับ
ค่ะ เอาล่ะอุ๊ยเวลามีจำกัดขอตัวสุดท้ายแล้วกันนะคะ
ครับ
เป็นตัวนี้เลย อันดับหนึ่งของวันนี้ปตท.แล้วกันค่ะ มีคำแนะนำยังไงดีคะสำหรับตัวนี้
ครับตัวปตท.นะครับ
ค่ะ
เริ่มมีการกลับตัววันนี้ชัดเหมือนกันนะครับแนวต้าน 36 บาทถ้าผ่านได้เนี่ยก็จะมีแนวต้านถัดไปนะครับตรงบริเวณ
อืม ค่ะ
37.75 นะครับยังขึ้นได้ประมาณ2
ค่ะ
บาทเลยนะ
โอ
ส่วนฐานตรง 34 บาทเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแนวรับสำคัญในรอบนี้นะครับ
้ ค่ะ
เป็นโมเดิมของรอบนี้นะครับ
อืม
ครับ
โอเค
ก็ตอนนี้กำลังทดสอบเส้น25
ได้เลย
วันคุณนุ้ยครับ
<laughs> ค่ะอ่ะ ขอบคุณมากเลย มีอะไรจะฝากให้กับพี่ๆนักลงทุนนิดนึงไหมคะพี่บ๊วย
ครับช่วงนี้ก็ผมว่า ทรงเนี่ยอยู่ใน ยังเป็นทรงไซด์เวย์อยู่นะครับแต่ว่า
อืม
อย่าเพิ่งกลัวไปนะผมว่ารอบใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นการเลือกทางว่าจะหลุดต่ำกว่า
ค่ะ
1,500 ลงมานะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ยังพอ
ค่ะ
trading ได้นะครับแต่อย่าลืมมีวินัยด้วยนะครับ
ค่ะ ได้เลย
ครับ
และที่สำคัญรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ใช่ครับอันนี้สำคัญมากๆเลยครับคุณนุ้ย
<laughs> ค่ะ ขอบคุณมากเลยพี่บ๊วย
ครับ ครับสวัสดีครับคุณนุ้ยแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับพี่บ๊วยนะคะ จากทางด้านบล.กรุงไทยซีมิโก้นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบคำแนะนำสไตล์นี้สามารถติดตามกันได้ทุกวันอังคารนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้กับนักวิเคราะห์ในรายการของเรากันด้วยนะคะเพราะ